สวัสดีครับผม วันนี้เอารถบิ๊กไบค์แล้วครับผม ห้าร้อยซีซี รุ่นนี้เขาเรียก Cbr ห้าร้อย อาร์ รถสวยครับผม คันนี้จอดอย่างเดียวไม่ได้ใช้ สีก็ยังใสอยู่นะครับ ไม่ซีดนะครับ สิบกว่าปีแล้วครับ รถคันนี้ปี สิบสาม นะครับ จดปี สิบสาม จอดจนภาษีขาดเกินนะครับ สามปี สี่ปีแล้ว ครับผม ตรวจสอบให้แล้วว่าเครื่องดีศูนย์ดี ไม่มีล้มชนหนักมา ท่อก็ยังใสอยู่เลยครับ ใช้น้อยจริง แต่ยางนี่ดอกยังเยอะแต่แตกลายงานแล้วครับ ต้องเอาไปเปลี่ยนนะครับ ก็พอใช้ได้แต่ก็เปลี่ยนก็ดีกว่านะครับ ป้ายกทม ครับผม โซ่สเตอร์ก็ยังได้อยู่นะครับ เครื่องนี้ยังใสๆเงาๆแห้งๆอยู่นะครับ ไม่ได้ใช้เยอะอะไร